โกโก้ไลท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับ
ผู้ใด
บอกเดลี่สวัสดีครับ
หรือว่าสบายดีท่าน FC
นะครับ
สวัสดีครับทุกท่าน
นี่เราเดินทางมาถึงบ้านของครอบครัวน้องๆแล้วเนาะ
นะ
แล้วซอย
ซึ่งก็นี่แหละ
มานั่งเป็นเพื่อนหน่อยเดี๋ยวเหงาได้หน่อยนะ
มีข่าวจะมาแจ้ง
มากัปตันเรา
เอาอะไรไป
ใจก็ได้ไหม
เก็บได้
ถูกอะไรไหม
โอ้ หน้าตาหล่อแล้ว
ผมพูดไม่เป็น
เหรอ
ผมย้อยนี่
เข้ามานั่งเป็นเพื่อนก็ได้
นะครับผม
เป็นเพื่อนหน่อยมันเหงา
มีข่าวดีครับผมข่าวดีแจ้งให้กับ FC ได้ทราบ
เอาดีป่ะ
ครับผม
กล้องได้ไหมครับ
เดี๋ยว ให้กัปตันดูเพื่อเป็นขวัญใจก่อน
กระดาษ
เฮ้ยดู อู้หน่อยโชว์ตาหน่อยลูกตา
ถอดไปเถอะแต่เลย
โอ
โช้ว์ลูกตา
ขนาดนั้นเลยนะ
เอาไปเอาได้เลยโอเค
ให้ผมดูอะไรเมื่อกี้
นี่ไง อันที่สองนี่ไง
อ๋ออันที่สองนี่เหรอผมไปดูอันแรก
ใช่
เหรอเขาคนละอย่างกัน
อันที่สองก่อนอันแรก
อ๋อ
อะไรนะของติดนี่จีเดน่ะนะ
เดี๋ยวก่อน
ก็พี่นายมีข่าวดีจะมาแจ้งเนาะเกี่ยวกับเรื่องบ้านหลังนี้เนาะที่เราเข้ามาให้การช่วยเหลือ
ครับผม ครับ
ครับรวมถึง FC ทั่วโลกด้วย
อันนู้นได้ยินหรือเปล่าต้องพูดดังไหม
มา
เอาดังเลยสิ
เป็นเรื่องอะไรเอ่ยเดี๋ยวให้พี่นายเป็นคนพูดนะ
พูดเบาเยอะเลย
หลังจากเมื่อวานเนาะ
ครับ
เราก็ได้แจ้งให้กับFC แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะได้รับทราบว่า วันนี้เนี่ยเราจะมาสั่งเสา
ครับผม
นะซึ่ง
ครับ
เพราะว่าเราถมดินถมอะไรหมดแล้ว
ใช่
ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเสาเนาะอันดับต่อไป
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราก็สรุปให้ฟังแล้วว่ายอดเงินของเราเนี่ยมันเหลืออยู่เท่านี้นะเดี๋ยวเราจะไปสั่งเสากับปูน
ครับ
นะ แล้วทีนี้นะครับทางผู้ใหญ่ใจดี
โอ้
นะครับ ผมว่าคุ้นๆนะ ท่านนี้บ่อยมากนะครับ
อ๋อเหรอ
เจปุ นะ
สะเพง
ใช่นะเจปุนะร้านเครื่องสำอาง
มาเฮง
นะสำเพ็งมาเฮงเนาะนะที่สำเพ็งนะครับ
โอ้
ได้
ครับได้
ขอเป็นเจ้าภาพนะฮะในการซื้อเสา ต้น
สาธุ
ใช่
โอ
ครับผม
บ้านน้อง้ๆนะเพราะ
ครับผม
สาธุครับสาธุ
ฉะนั้น นะครับผมสาธุเนาะ
ครับผม
นะ ช่วยซื้อเสาเป็นเงินจำนวนทั้งหมด 4,200 นะครับ
โอ้โหสาธุครับ
นี่นะ 1 2 3 4อันนี้อีก200 นี่
4,200 บาทครับผม
นับลูกช่วยกันนับ ถูกต้องไหม1 2 3
สี่
โอ้มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
4,200 บาทเนาะ สี่บาทนับเลย นับไปทุกคน
ต้องนับ
ได้เลย
ก็น้ำลายไหล พี่บ่าวจับเงินไม่ค่อยได้จะซื้อแต่ขนม
ครับผม
ไม่ได้เลย
ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะสำหรับครอบครัวน้องๆ
หนึ่ง สอง 3 4
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะสั่งเสาเนาะเดี๋ยว
โชว์จับถือเอาหน้าปกหน่อย
ครับผม
ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยเห็นด้วยกัน
ทำไม่เป็น
ครับผม
โอเคงั้น
เดี๋ยวนะ
ก็
ซึ่ง
อวยพรให้อันนี้ก่อนเนาะ
ใช่
ครับผม
เนาะ ขออวยพรเนาะให้นะครับเจ๊ปุ๊นะฮะร้านเครื่องสำอางที่สำเพ็งเนาะ นะครับขอให้ท่านนะครับประสบความสำเร็จนะฮะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะขอให้ขายดิบขายดีนะครับ
ครับผม
ขอให้ขยายสาขาเป็นร้อยๆสาขาเลยนะครับ มีแล้วก็ขอให้มียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขอให้คุ้มครองท่านนะฮะและก็ครอบครัวของท่านเนาะ
ครับผม ครับผม
นะครับสาธุครับผม
คุณแม่มาแล้ว
นะฮะ
ซื้อน้ำแข็งมา
แล้ว
ดีใจมากเลย FC
พอมีในส่วนตรงนี้เนาะ
ครับ
นะ4,200เนี่ย ท่านเป็นเจ้าภาพการซื้อเสาเราก็จะเหลือเงินเอาไปซื้อปูนซื้อหินซื้อทราย
ครับผม
นะฮะ เนาะ อาจจะเหลือไปซื้อเหล็กหรือไม่ก็ซื้อหลังคาอะไรก็ว่ากันไป นะครับ
เกี่ยวกับบ้านหลังนี้เนาะเกี่ยวกับบ้านหลังนี้
ตามขั้นตอนไปเนาะ
เพราะฉะนั้นก็ นะครับถือว่านะ เป็นความโชคดีของบ้านหลังนี้นะที่ทางผู้ใหญ่ใจดีได้เล็งเห็นความสำคัญเนาะ
ครับผม
นะครับช่วยเป็นเจ้าภาพในการซื้อเสา นะครับ ส่วนเราก็จะสั่งเสาในคลิปถัดไปไปเลยเนาะ
ก็ไม่รอช้าได้รับเงินมาปุ๊บเราก็สั่งทันทีนะ
ครับผม
เพราะว่าตอนแรกเราก็วางแผนว่าเราจะสั่งกันวันนี้อยู่แล้วแหละ ผู้ใหญ่ใจดีท่านก็เมตตาเงินมาหนึ่งก้อนสำหรับสั่งเสาเราก็จัดการทันที
ตามวัตถุประสงค์
เล่นได้4 ทีแล้ว5 ทีแล้วเรา
เฮ้ยเอา
คุยเรื่องแบบบ้านมาแบบบ้านมาแบบบ้านเอาแบบไหนดี
ครับผม
ให้มันได้8 ทีซะ
เดี๋ยวมาอธิบายเรื่องแบบบ้านเนาะให้กับ FC ทางบ้าน
เราสรุปไปแล้วเนาะ
นิดนึงเนาะ เราวางแผนกันไว้ว่าจะทำทรงคล้ายๆร้านพี่เนาะ
อ่า
แต่อาจจะเพิ่มความยาวลงไปนิดนึง
ความกว้างความกว้างความกว้าง
ความกว้างเขาที่ความกว้างเนาะกว้างออกไปนิดนึงนะครับเพราะว่าจะได้กั้นห้องหนึ่งกับห้องสองต่อกันเนาะ
ครับ
แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นพื้นที่โล่งนะเดินโล่งเลยหน้าห้อง ทรงจะคล้ายๆกับบ้าน
โมงค่อยตามเนาะ
ครับ
ของ
ลุง
ลุงถนอม
อ๋อบ้านลุงถนอม
ทรงจะคล้ายๆกัน ก็คือห้องหนึ่งกับห้องสองจะอยู่ฝั่งเดียวกันเนาะ
อืม
ฝั่งนี้จะโล่งนะโล่งเผื่ออนาคต
อืม
พ่อกับแม่มีงบมีอะไรเหลือ สามารถต่อครัวไปด้านหลังก็ได้เลยมันจะง่ายสะดวก
คือตอนนี้เนี่ยเราโฟกัสในเรื่องของตัวบ้านก่อนเนาะ
ครับผม
เราโฟกัสในเรื่องของตัวบ้านเอาตัวบ้านให้มันโอเคก่อนส่วนในเรื่องของห้องน้ำหรือห้องครัวเนี่ย
ใช่
เรายังไม่ขอรับปากว่าเราจะทำให้ได้หรือเปล่า
ใช่ครับ
นะเราต้องดูงบอีกทีนึงเนาะว่าเราจะเพียงพอหรือเปล่า นะเพราะว่าตอนนี้อ่ะมี เจ้าภาพซื้อเสาแล้ว
ครับ
นะเดี๋ยวที่เหลือเราก็อาจจะแบบ หาซื้อของที่มันราคาประหยัดเอา
ครับ
นะครับ
คือถือว่าคล้ายบ้านราคาเอกกี้เนาะ
ครับผมแต่ด้านหลังเนี่ยมันจะออกไป 5 เมตรเนาะพี่บ่าว
จาก 4 เมตรไป5 เมตร
ใช่มันจะออกไป 5 เมตรแล้วเราก็จะกั้นกลางนะ
ด้านยาวก็เท่าเดิมเนาะ
ห้องละ2เมตร50คูณ3เมตร
กันสองห้อง
แต่ละห้องใช่
อืม
ประมาณ
มีระเบียงด้วยมีที่นั่งเล่นด้วยเนาะมี
ใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูเนาะว่าเราทำแบบนี้เนี่ยสวยไหมหรือยังไงเนาะ
แต่ถ้า
ผมว่าสวยนะ
ต้องภายในวันนี้นะ
ใช่ต้องรีบคอมเมนต์มาในวันนี้
เพราะว่าจะขุดหลุมแล้วจะย้ายไม่ได้ทั้งเลยนะ
เพราะถ้าขุดหลุมแล้วมันจะแก้ไขไม่ได้แล้ว
ใช่แล้ว เราเริ่มขุดหลุมเรานี้ถ้ามันไม่แดดเราขุดหลุมแล้วมันแดดเรา
แต่ตอนนี้แดดเปรี้ยงๆเลย
อันนี้เรารอแดดร่มสักหน่อยก่อนเนาะหรือไม่ก็ผมเอาผ้าเต็นท์มาอยู่หรือไม่ก็เอา ทำ ที่บังแดดก็ได้
เราทำคอนเทนต์ในร่มกันก่อนเพราะว่าข้างนอกแดดเปรี้ยงๆเลย
ครับผม
แต่ถ้ามันไม่หยุดจริง ๆ ก็จำเป็นต้องเอาผ้าใบ กั้นแล้วก็ลุยนะทุกท่าน
คอย หลบหลบร่มเอาครับผม
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็พิจารณาช่วยด้วยเนาะนะ
ขอยาวเยอะเลย
กี่นาทีนะครับ เจ็ดแล้ว
ยังเลยทีนึง
นั่นแหละประมาณนี้เนาะแจ้งข่าวสองเรื่องนะเรื่องของแบบบ้านแล้วก็ข่าวดีนะ
ไม่ยากไม่ยากจริง
สองมีเจ้าภาพ
ท่านนี้เนี่ยท่านเวลาเราทำบ้านหลังใหม่เนี่ยท่านก็จะถามว่า มีอันนี้มีเจ้าภาพหรือยังท่านอยากอาสาเป็นเจ้าภาพหลายหลังนะบ้านของยายนางด้วยมีบ้านของสามพี่น้องท่านก็ อันนี้อยู่
ผมคุ้นหูมากเลยชื่อนี้พอได้ยินปุ๊บจะรู้เลยจะจำได้เลย
ใช่ ใครที่อยู่แถวกรุงเทพเนาะไปสำเพ็งไปอะไรก็ ลองเดินตามหาร้านเจปุ๊ดูเนาะไปอุดหนุนกันได้เนาะ
ชื่อเตรียมชื่ออะไรชื่อเตรียมร้านอะไรร้านมาเฮงหรือเปล่าร้าน
เจปุ๊ร้านสำเพ็งที่มาเฮง
ไม่ใช่
เครื่องสำอางหรือเปล่า
เครื่องสำอางนั่นแหละเครื่องสำอาง ประมาณนี้
ดีนะครับ โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ
ที่คุณรอกับตัน
น้องๆแจ้ง
อันนี้8หรือยัง8แล้วเนาะ
โอเคครับผมก็นั่นแหละครับ
สวัสดีครับ
ก็
ปล่อยเลย
อย่างที่ เกริ่นกันไปนะครับผมก็ เนี่ยแหละครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย